น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในหลายพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งให้ความช่วยเหลือนะคะ รวมไปถึงสำรวจความเสียหายของประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วค่ะ
ที่บ้านสันทะหมู่หกและบ้านใหม่หัวดงหมู่สิบตำบลสันทะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมคณะลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากและดินถล่มเบื้องต้นมีบ้านเรือนของราษฎรได้รับผลกระทบจำนวนสามสิบเอ็ดครัวเรือนในสามหมู่บ้านพื้นที่ปลูกข้าวโพดเสียหายประมาณหกสิบไร่ขณะที่อาคารกศน.อำเภอนาน้อยและวัดสันทะได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสันทะได้นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นทางด้านพลตรีอดิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกำลังพลและจิตอาสาร่วมขนย้ายสิ่งของทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุน้ำท่วมจำนวนยี่สิบแปดหลังคาเรือนและให้ชุดแพทย์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ตรวจสุขภาพรักษาโรคทั่วไปให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยส่วนที่จังหวัดลำปางนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันในตำบลแม่ตีบอำเภองาวจังหวัดลำปางเบื้องต้นมีผู้ได้รับผลกระทบบ้านเรือนเสียหายและทรัพย์สินถูกกระแสน้ำพัดเสียหายรวมกว่าสามร้อยสิบหกหลังคาเรือนส่วนพื้นที่ทำการเกษตรจากการสำรวจเบื้องต้นทั้งสามหมู่บ้านคาดว่ามีพื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายรวมไม่น้อยกว่า หกพัน ไร่โดยหลังจากระดับน้ำลดลงเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานรวมจำนวนกว่าสองร้อยนายได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยเร่งฟื้นฟูความเสียหายทั้งการขนย้ายสิ่งของที่ถูกน้ำท่วมพร้อมทั้งทำความสะอาดฉีดล้างดินโคลนตามพื้นที่และบริเวณรอบบ้านโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกำชับให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนเฝ้าคอยติดตามสถานการณ์เพื่อเฝ้าระวังเหตุและคอยแจ้งเตือนแก่ประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าน้ำหลากท่วมครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบสิบปีโดยในเขตตำบลแม่ตีบเคยถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหนักครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่พลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองจัดชุดปฏิบัติการจำนวนสองชุดร่วมกับชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยโดยกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามประตูผาช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของล้างทำความสะอาดบ้านเรือนให้กับผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและจัดชุดหมอเดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีเข้าช่วยเหลือและปฐมพยาบาลทำแผลให้กับนายอิทธิฤทธิ์สมสุขผู้ประสบภัยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากและติดอยู่บนหลังคาบ้านขณะเกิดเหตุด้วย